ร้อยเรื่องเมืองไทย
แม้เกษตรกรรมจะเป็นอาชีพสำคัญของชาติ แต่เกษตรกรไทยส่วนใหญ่ยังคงมีฐานะยากจน ขาดโอกาสที่จะส่งเสริมการศึกษาแก่บุตรหลาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชดำริให้นำความสำเร็จจากโครงการพระดาบส มาต่อยอดทางการเกษตร เป็นที่มาของโครงการลูกพระดาบส โครงการลูกพระดาบส จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริเมื่อพุทธศักราช 2541 ณ ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ บนที่ดินราชพัสดุและที่ดินพระราชทาน ดำเนินกิจกรรมเกษตรผสมผสานแบบพึ่งพาตนเอง เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ โครงการลูกพระดาบส ยังเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติและเรียนรู้ของศิษย์พระดาบส สถาบันการศึกษาและผู้สนใจต่างๆ ผลผลิตจากบางโครงการยังสร้างรายได้ให้กับนักเรียนอีกด้วย
ที่นี่เราจะเป็นที่อบรมหลักสูตรเกษตรพอเพียงสำหรับศิษย์พระดาบสที่เรียน1ปี และอีกหลักสูตรนึงก็คือหลักสูตรช่างไม้เครื่องเรือน ที่นี่เนี่ยเราก็จะมีอบรมวิชาชีพระยะสั้นให้กับประชาชนเกษตรกรที่สนใจทั่วไป เป็นการฝึกอบรมเกี่ยวกับการเพิ่มมูล